นี่ ก็เดี๋ยวว่างๆผมมาทำรีวิวให้ดูนะ อันนี้ก็เพิ่งเอาแกะมา test นะครับ เอางี้เพิ่งกลับมาถึงบ้านดีกว่านะครับ เพิ่งกลับมาถึงร้านนะครับ หลังจากที่ไปทัวร์ภาคเหนือมานะครับ ก็ฟังก์ชันเด็ดๆของรุ่นนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ความเร็วสูงสุดวิ่งได้1,100นะ Max Speed นะครับ ได้ 1,000 นะครับ
เขาโทรมา
แล้วก็ สามารถนะครับ ปักเนี่ย เวลาถึงจุดตัดเนี่ย เขาจะไม่โยงนะครับ เขาจะตัดไหมเห็นไหม ไม่มีเศษด้ายเลยนะครับ ไม่มีเศษด้ายให้มาเก็บนะ เขาจะวิ่งเหมือนจักรใหญ่เลยนะ จักรตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็ระบบส่วนเข็มอัตโนมัติแบบอัตโนมัติจริงๆนะครับ แค่กดปุ่มเดียวนะครับ เขาก็จะทำงานทันทีนะครับ ก็หยิบสะดึงใหญ่สุดมาดู นี่ครับสะดึงสุด นี่ครับสะดึงใหญ่สุด น่าจะไซส์เท่ากับ PR 655 นะครับ ก็คือ 20-30 นะครับ ไซส์นี้ นะครับ ใหญ่มากนะครับ สะดึงใหญ่สุดเขานะ เห็นปะ เมื่อกี้ตัดไหมเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ สีเข็มเนียนด้วยนะ นี่ดูตัดไหมเองนะครับ ไงล่ะ อย่างล้ำนะครับ อย่างล้ำนะ อย่างล้ำนะครับ เดี๋ยวโชว์สเต็ปร้อยไหมนะครับ ตัดไหมก่อน เดี๋ยวผมจะร้อยไหมโชว์ให้ดู นะครับ ไหมขาดทำยังไง เปลี่ยนสีทำยังไง ทำง่ายมากนะครับ เครื่องนี้ ใช้มือเดียวก็ทำได้นะครับ ดูนะ มือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับ อีกมือหนึ่งร้อยไหม สเต็ปแค่นี้ 2 สเต็ปนะครับ แล้วดูนะ ดูตรงนี้นะ ผมกดปุ่มปั๊บ เอาตีนผีลงนะครับ นี่ เขาจะหนีบแล้วครับ แล้วดึงแล้วขาดเลยนะครับ จากนั้นกดสนใหม่ ว้าบ อย่างเท่ สตาร์ทตักต่อ ง่ายมากนะครับ เปลี่ยนไหมแบบแป๊บเดียวอ่ะ